สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
สนุกคิด สนุกวิทย์เอ้ย
สนุกวิทย์
สนุกคิด เฮ้ย ถูกแล้ว พบกับแมนค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีการทดลองมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับเสียงค่ะ เสียงที่แบบว่าเกิดจากปากแก้วน้ำนี่ค่ะเป็นแก้วน้ำไวน์ค่ะ ที่แบบทุกคนก็รู้จักกันนะคะ แล้วก็ รู้แล้วค่ะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเสียงที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง
ค่ะหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าแก้วน้ำก็สามารถสร้างเสียงดนตรีได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโด่งวิรกิจครับ ช่วงนี้ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ ในการทำแก้วเสียงจากแก้วนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็มีแก้วน้ำซึ่ง ต้องเป็นแก้วทรงแก้วใส่ไวน์นะครับ เพราะว่าตัวแก้วจะมีลักษณะบาง อย่างที่สองก็เป็น เหยือกน้ำใส่น้ำ น้ำที่ใส่นี้จะเป็นน้ำอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ ว่าอยากใช้น้ำอะไร วิธีการทำก็เทน้ำใส่ในแก้ว ตามใจชอบของเรานะครับ เราอยากได้เสียงระดับไหนก็ใส่น้ำตามนั้นครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างเสียงดนตรีจากแก้วน้ำกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ของเราก็จะมีแก้ว แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ค่ะ พอเราได้อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทน้ำนะคะ ลงไปในแก้วในปริมาณที่แตกต่างกัน จากนั้นนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ลากหรือวนบนปากแก้วนะคะ มันจะเกิดการเสียดสีของนิ้วมือกับปากแก้วนะคะ ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนของแก้วนะคะ ค่ะ เราก็จะได้พอเราวนนิ้วนะคะ หรือลากมือไปบนขอบปากแก้วนะคะ เราก็จะได้เสียงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังไปแล้วนะคะ ถ้าในปริมาณแก้วน้ำที่มีน้ำน้อยนะคะ เราก็จะทำให้เกิดเสียงสูง ส่วน แก้วที่มีบริเวณน้ำมาก ก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มหรือต่ำนะคะ เอานะคะ แต่ถ้าเราอยากให้การทดลองของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เราก็จะ ควรที่จะล้างมือให้สะอาดก่อน เราก็มาทำการทดลองค่ะ
ค่ะ เอาละนะคะ เราจะมาทดลองให้ฟังนะคะว่าเสียงจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะ แก้วที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสียงสูงหรือเปล่า หรือเสียงต่ำกันนะ
แก้วที่สองนะคะ
แก้วที่สองแล้วนะคะ เป็นยังไงเอ่ย เริ่มสูงกันบ้างหรือยัง
แก้วที่สามนะคะ
ค่ะ
แก้วต่อไปนะคะ
โอเคนะคะ เริ่มสูงกันหรือยังคะ เริ่มสูงกันหรือยัง
ค่ะ แก้วสุดท้ายนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเสียงมันแตกต่างกันนะคะ ค่ะ เราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลอยเอ้ย PA'KOrYai™ มาหอดแล้ว PA'KOrYai™ มาหอดแล้วจังวางทิมนั้นหอเกลือจังวางทิมนั้นหอเกลือ ได้เด้อได้เด้อ ลอยเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้นางอดนอสาเลียงเอาควายโซไว้ท่าหางผู้งามเอ้ย